นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าวันแรกพิจารณาถึงมาตรา แปด งบประมาณกระทรวงกลาโหม โดยกรอบการพิจารณาเหลืออีก สอง วันจนถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ ซึ่งจะต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จ สี่สิบสอง มาตรา เชื่อว่าจะสามารถพิจารณาให้แล้วเสร็จภายในกรอบเวลาที่ตกลงกันไว้ และสมาชิกก็ให้ความร่วมมืออภิปรายตามเวลาที่จัดสรร ทั้งนี้การอภิปรายงบของกระทรวงกลาโหมและงบกลางพิจารณาได้รวดเร็ว ซึ่งในวันนี้จะพิจารณาต่อในมาตรา เก้า งบประมาณของกระทรวงการคลัง ประธานสภาผู้แทนราษฎรยังกล่าวว่า เมื่อวานนี้ตั้งใจจะพิจารณาให้ดึกกว่านี้ แต่สมาชิกห่วงการเดินทางของคณะทำงานในช่วงเวลาเคอร์ฟิว ได้ย้ำว่ามีหนังสือรับรองให้อยู่แล้ว ทั้งนี้หากวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมมีการชุมนุมที่รัฐสภาได้วางมาตรการรักษาความปลอดภัยเป็นปกติอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องยกระดับ ซึ่งโดยทั่วไปผู้ชุมนุมที่เดินทางมาที่รัฐสภาก็ไม่มีปัญหา โดยหากจะเดินทางมายื่นหนังสือก็ดำเนินการได้ตามขั้นตอน และที่สำคัญการชุมนุมจะต้องปราศจากอาวุธ พนิษฐ์ นาถขวัญแสนสุข รายงาน